ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
อวยพรให้หนูได้สิ่งดีๆ ให้ตั้งมั่นเอาไว้ว่าเราจะได้สามีที่ดีและประเสริฐ และเป็นสามีที่ใจดี ขออย่างเดียวเลยขอสามีที่ใจดี แล้วเดี๋ยวอะไรอะไรอย่างอื่นทุกอย่างจะตามมา ใครโสดนะ ก็ขอให้รับพรนี้ไปนะจ๊ะ ลูกๆ แม่ๆจ๋า ขอให้ได้ ขอให้โดนกันทุกคนนะ ขอให้มีความอบอุ่นนะคะ ยิ่งกว่าพี่พีทขอให้ได้คนที่เปย์ยิ่งกว่าพี่พีทแต่ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ เพราะว่าคุณพีทนี่เปย์หนักมาก คุณพีทนี่เปย์หนักมาก คุณพีทนี่ใจดีหนักมาก ขนาดเป็นเพื่อนคุณพีทยังใจดีเลยอะเนี่ย ตอนที่แต่งงานนะคุณพีทให้กิฟต์มาเนี่ย ยังไม่ได้รีวิวให้เลย ไม่ใช่ยังไม่ได้รีวิวเลย ไม่ใช่รีวิวให้เลย นี่ของขวัญวันแต่งงานที่คุณพีทให้เรามาขณะที่ตัวเองแต่งงานนะ ขณะที่ตัวเองแต่งงานแล้วคุณพีทให้มาก็คือ นี่จ้า น่ารักไหม เป็นกริปกริปเป็นกิฟต์พาด้าสีชมพู คุณพีทกับน้องแก้มบุ๋มให้เรามาในวันที่เขาแต่งงาน จริงๆเราอะต้องให้ของขวัญเขามากกว่าใช่ไหม แล้วเขาก็ให้ของขวัญเรามา นี่ น่ารักไหม อะไรนะ ขอแค่ซื่อสัตย์ทั้งต่อหน้าและลับหลังก็พอเห็นไหมน่ารักเนาะ เป็นกิฟต์น่ารักมาก อันนี้เป็นของขวัญนะคะ ที่คุณพีทกับน้องแก้มบุ๋มให้วันแต่งงาน แต่ว่าแต่ว่าบีก็ได้ซื้อของให้คุณพีทกับน้องแก้มบุ๋มแล้วก็ใส่ซองไปเพิ่มอีก ที่คุณพีทคุณพีทเขาจะให้เป็นซองมาใช่ไหมคะ ที่แบบว่า ถ้าสมมติว่าเขาได้แต่งงานเขาจะให้เงินบีใช่ไหมเสร็จบีก็เลยเอาเงินนั้นนะไปซื้อของขวัญให้คุณพีทกับน้องแก้มบุ๋มเป็นลำโพงประดับบ้านอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบรนด์ที่คุณพีทชอบ แล้วบีก็ใส่ซองเพิ่มไปอีกกับสามีเพิ่มไปอีกให้คุณพีทไปอีก จะมีดวงการเงินไหมคะ หมายถึงยังไงอะให้พี่ดูดวงเหรอลูกหรือยังไง พี่ดูดวงไม่ได้นะลูก <laughs> แม่ดูดวงไม่ได้ลูก แม่รู้จักกับคุณพีทได้ยังไงอ่ะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง แม่รู้จักกับคุณพีทเพราะว่าแม่ไปเรียนปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญหรือว่า เอ แบค เออเป็นคอร์สสั้นๆ ชื่อว่า M ไม่ใช่คอร์สสั้นๆ ปริญญาโทที่ชื่อว่า เอ็ม บี เอ เสร็จแล้วคราวนี้ก็เห็นผู้ชายหนุ่มในห้องคนเดียวเลย แสงสว่างวาบหน้าตาน่ารักแล้วก็ใส่แบรนด์เนมมา ด้วยความที่แม่เป็นพวกแบบหลังห้องอะแม่เป็นพวกหลังห้องเราก็เลยแบบแซวอะเธอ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 ชื่ออะไรอะเธอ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 ทำงานอะไรอะเธอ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 สอนหนังสือฉันหน่อยสิ ด้วยความที่พีทไม่เคยคงไม่เคยเจอใครบ้าๆบอๆนึกออกปะเออแม่ก็บ้าๆบอๆใส่พีทอะก็เลยเป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เออ เสร็จแล้วคราวเนี้ย แม่บีนี่ fierce มากนะ เออ แม่กล้าไหมล่ะ แม่กล้านะ ก็ไปสะกิดอีก เธอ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  เสื้อกุชชี่เธอสวยเนอะ อะไรอย่างงี้นะ แม่แกล้งไง ก็เห็นมันแบบหน้าตาน่ารักจุ่มจิ๋มกุ๊กกิ๊กดีอะนึกออกปะ หน้าตาแบบน่าแกล้งอะคุณพีทหน้าตาน่าแกล้ง แล้วก็เวลาสอบอะแม่ก็จะโทรไปหาคุณพีทบอกว่า เธอติวหนังสือให้ฉันหน่อยสิ แม่ก็จะนั่งฟังว่าพีทแบบพูดอะไร เธอทำการบ้านให้ฉันหน่อยสิ เธอช่วยฉันทำรายงานหน่อยสิ เธอ แล้วพีทก็ทำให้หมดทุกอย่าง <laughs> เพราะว่าแม่ไม่ได้เรียนแบบเกี่ยวกับธุรกิจมาก่อน แล้วก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเงี้ย แต่พีทเรียนปริญญาตรีอะเป็นด้านธุรกิจมาก่อนเลยที่ เอ แบค เหมือนกัน แล้วก็พีทก็มาต่อเป็น เอ็ม บี เอ ที่เป็นด้านธุรกิจเหมือนกันนี่แหละ นั่นแหละก็เลยสนิทกันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แล้วพวกเราก็จะเป็นแก๊งเด็กหลังห้อง ซึ่งแม่จะบอกว่าคือหมายถึงว่า เอ่อ พีทอาจจะไม่เคยเจอใครแบบ แปลกๆหรือบ้าๆบอๆแบบแม่ไง นึกออกไหม พอแม่เป็นคนบ้าๆบอๆไง สะกิดมันทั้งสะกิดนี่คือหมายถึงทั้งคาบอะแกล้งอะแกล้งคุณพีทอะ เธอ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  ยังไงเธอ พีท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 ฉันทำไม่ได้อะเธอทำให้ฉันหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย คือ แล้วเสร็จคือช่วงโควิดใช่ปะ เออพีทก็จะยุ่งมากเรื่องโรงพยาบาลหรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเราแบบเหมือนแบบโทรไปว่าเออเธอ สมมติแม่เป็นโควิดพร้อมพีทอย่างเงี้ย ก็เป็นพร้อมกันแม่ก็จะโทรหาพีทแบบเช้ากลางวัน เธอฉันเป็นโควิดฉันยังไม่หายเลยอะเธอทำยังไงดีอะ พีทก็บอกเธอก็กินยาสิทำไมเธอไม่กินยาล่ะ แล้วแม่เป็นพวกแบบ ไม่ชอบทานยา จนห้าวันอะพีทกินยาหายแล้วแม่ยังไม่หายเลย <laughs> งงตัวเองไหม งงตัวเอง มีคนทักมาให้หาแฟนเยอะมากประมาณร้อยกว่าคน <laughs> เชื่อไหมทุกช่องทางเลยไปไหนก็คนก็ให้หาแฟนให้ อาจารย์นั่งฟังกำหมัดแล้วนะแม่เออจริงๆ <laughs> ช่วยทำให้หน่อยสิช่วยอธิบายให้หน่อย คือพี่พีทเป็นคนใจดีแล้วก็เป็นคนตลกอย่างเงี้ยตั้งแต่ตอนที่แบบ เป็นเพื่อนแม่แล้วก็เนี่ยมาเป็นแฟนน้องแก้มบุ๋มก็คือใจดีแล้วก็คืออะไรนะ แม่บีขอพิกัดถุงสิใส่เครื่องสำอางหน่อย อันนี้หรอ อันนี้หรอ ของโรงงานเพื่อนน่ะ เขาให้มา น่ารักปะ หนูพูดจริงนะคะ พูดจริงเรื่องอะไรลูก อีกถุงค่ะ แม่สวยทุกวันเลย ถุงไหนอะลูก อาจารย์นั่งฟังกำหมัดหาแฟนให้หนูหน่อย อ๋อ น้องปุ้ย น้องปุ้ยอายุเท่าไหร่ลูกมาให้แม่หาแฟนให้ อายุเท่าไหร่คะ แนะนำเตรียมตัวทำอิกซี่หน่อยค่ะ ทำมาสี่รอบแล้วยังไม่ติดเลย อายุสี่สิบสองแล้ว เอ่อ ทำอิกซี่ใช่ไหมคะ ก็ออกกำลังกายกินอาหารที่มีประโยชน์กินโปรตีนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ น่าจะช่วยได้ทั้งเรื่องกายเรื่องใจอย่าเครียดมากค่ะ แล้วก็ทำอิกซี่ก็อย่าเครียดมาก เอ่อ ให้แม่ทำอะไรนะ ถุงเครื่อง ถุงใส่กิฟต์ ถุงใส่กิฟต์ไหนอะ นี่หรอ อันนี้หรอ ถุงใส่กิฟก็ซื้อตามแอปต่างๆทั่วไปเลยลูก อันนี้ใช่ไหม ถุงใส่กิฟก็ซื้อตามแอปต่างๆทั่วไปเลย ถุงฉันก็เยอะนะ ท้องนี้แม่กินตามครูก้อยไหมคะ ทานบ้างไม่ได้ทานบ้างเลยค่ะ แต่ท้องแรกอะกินตามเลยแหละ แต่ท้องนี้เหมือนแบบว่าสบายๆ ไม่อยากเครียดมาก แล้วก็ไม่อยากฟอร์สตัวเองมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หกเดือนกว่าแล้ว ทำไมนะ เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วนะ แม่ แม่ควรแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่ แม่น้ำหนักขึ้นมากี่โลแล้ว แม่แต่งงานตอนอายุเท่าไหร่อ่ะ แม่ได้กลืนน้ำตาลไหมคะ เดี๋ยววันวันอังคารเนี่ยจะไปกลืนน้ำตาล ขอบคุณค่ะ อยากเห็นแม่กินเมี่ยง เออเดี๋ยววันนี้สั่งเมี่ยงดีกว่า แม่เกิดสองเก้า ใช่ แม่เกิดสองเก้า อะไรนะ เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะ แม่กลืนน้ำตาลไหมหรือแม่อะไรนะ <laughs> ลืมอ่ะ คนท้องก็เข้าใจนะ เมื่อกี้ถามว่าอะไร แม่รกเกาะต่ำใช่ไหมคะ ขอวิธีดูแลตัวเองหน่อยค่ะ ทางนี้ห้าเดือนแล้วรกเกาะต่ำเหมือนกันค่ะ เดินน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้คุณหมอบอกนะคะ ว่าเวลาไปห้างหรือเวลาไปไหนไกลๆให้นั่งรถเข็น ฉีดฟิลเลอร์ปาก ฟิลเลอร์ปากไหมไม่ได้ฉีดลูกปากแม่แบบเบิร์นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กแล้ว ไม่ได้ฉีดนะคะ ไม่ได้ฉีด จมูกไม่ได้ทำปากไม่ได้ฉีด แม่คิดว่าควรแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่ อืม อายุไม่ใช่สิ่งสำคัญ แต่ว่าการแต่งงานควรพร้อมทั้งสองด้าน เพราะว่าการแต่งงานเป็นแค่จุดการเริ่มต้น มันต้องพร้อมทั้งทุกอย่าง ทั้งสุขภาพ ทั้งการเงิน ทั้งอะไรหลายๆอย่าง เพราะการแต่งงานเดี๋ยวเราก็จะต้องมีลูก เราก็ต้องวางแผนระยะยาว เราต้องคุยกับสามีให้ดีค่ะ ควรคุยทั้งสองคน แต่ว่าถ้าคิดว่าตัวเองอายุเยอะแล้ว แต่ทำไมเอ๊ะเขายังไม่ขอหรือยังไม่ถึงเวลาที่ คือถ้าสมมติอายุเยอะแล้ว ถ้ารู้สึกว่า เออมันต้องคุยกันทั้งสองฝ่ายมากกว่า นึกออกปะ มันต้องคุยกันทั้งสองฝ่ายมากกว่า เพราะว่าจริงๆการแต่งงานอย่างที่บอกอะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของคนสองคน มันมีหลายๆเรื่อง แม่ตาสองชั้นทำไหมคะ สวยมาก ไม่ได้ทำลูก ฮะ ไม่ทิ้งยังโรยเลย ยังไม่ออกมา คืออะไรอ่ะ เห็นนะ ตาไม่ได้ทำ จมูกไม่ได้ทำ ปากไม่ได้ฉีดลูก กันแดดแม่ยังไม่ได้ใกล้ออกเลย อีกประมาณสองเดือน หัตถการไม่ได้ทำอะไรเลยลูกตอนนี้ท้องอยู่ หัตถการหน้าล้วนๆเลยตอนเนี้ย หน้าสดๆจริงๆเลย โอเค เดี๋ยวจะมาทำ flash sale แป้งแล้วนะ คางเหมือนทำค่ะสวยมาก ไม่ได้